ดิมีเพลงแล้วเอา เปิดเลย
ไปครับ 125.2 ผ่านไปครึ่งทางนะครับ 129.4 10 นิ้วสุดท้ายนะครับ 128.9 หมดเวลา 128.
บังกาลีมครับเตรียมรถด้วยนะครับ12 นิ้วคูณ 4 รถกระบะครับ
ป๋าครับมองกล้องหน่อยครับ3 2โอเคครับป๋า
โอเคครับ ติดตั้งเซ็นเซอร์เรียบร้อยนะฮะอันนี้เก็บคะแนนนะครับสะสมคะแนนเบอร์32ครับ ต่อจากคันนี้ครับรถแข่งเบอร์20 10 คูณ 4ยิงหน้ารถกระบะครับเตรียมรถเลยนะครับ น้ำหนักสตาร์ทครับพี่นายครับ
ไปครับ 136.6 139.1 เอาละครับ มารุ้นกันต่อ ผ่านไปครึ่งทางนะครับ 137.5 หมดเวลา 136.9 dB ครับ
ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูป
สวยงามไหมครับพี่ไก่ครับ
ครับ
ถ่ายรูปหน่อย เยี่ยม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 
ต่อจากเบอร์ 24 นะครับเราจะไปที่หมวดโอเพน
พร้อมครับพร้อม เอาถึงเที่ยง
พร้อมครับ
ไปครับ 136 จุด นะครับ 134.8 10 นิ้วสุดท้ายครับ 135.4 หมดเวลา 134.8 dB ครับ
จบสวยเลยครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูป
ครับขอบคุณด้วยนะครับ
คนนี้คนเปิด
โอเคเซ็นเซอร์พร้อมนะครับ
ครับติดตั้งเซ็นเซอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ รุ่นนี้นะครับ 5,000 วัตต์ครับพี่ไก่ฮะ
ใช่ครับ
ไม่เกิน 5,000 วัตต์
ไม่เกิน 5,000 วัตต์ครับ
เปิดเลยพร้อมแล้ว เบสก่อนแล้วเบสมาก่อนนะ
ซับวูเฟอร์ กี่นิ้วก็ได้นะครับใช้ power amp 1 ตัวเท่านั้นนะครับ
ครับ
ค่อยๆเร่งนะ
ไปกับ 129 นะครับ 123
3,995 วัตต์ครับ
ยังเหลือฮะ
อย่าให้เบอร์ดิอย่าให้เบอร์
ครึ่งทางแล้วครับ 129.2 4,159 วัตต์
อย่าให้เบอร์ โดน เบอร์
10 วิสุดท้ายครับ 129.0 dB หมดเวลา 128.9 dB 4,159 วัตต์
อ๋อเราไม่ต้องเล่นมา
กรรมการขอสองครับเอาไว้ก่อนนะฮะ
ครับ
ขอสองนะครับฝากไว้ก่อนนะ <laughs> ตามหน้าเดี๋ยวมาเอาคืนนะครับ128 -2
ได้เลยไม่มีปัญหาได้หมด เดี๋ยวแต่กรรมการเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกให้ ปึ๊บปิดกระจกได้ครับ นักแข่งนักแข่ง
นะครับ 132.3หมดเวลานะครับ 129.4 ครับ
ตึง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 มันจะถ้าเราคัดความถี่มากเกินเบสจะเสียฮะเพลงนี้ไม่เกี่ยวความถี่ที่ติดหน้าจอว่าจะสูงต่ำนะครับ
ก็ ครับ
เจ๊
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคกรรมการพร้อม พร้อมไหม ถ้าพร้อมเรารอเวลาเดินก่อนนะ พร้อมไหม เวลาเดินพร้อมครับ
ติดตั้งเฟิร์มแลบเรียบร้อยครับ
รอเวลาเดินก่อนนะ
เฟิร์มแลบสตาร์ทครับ
สตาร์ทเวลาเดินเอาเลย
นะครับ
อ๋อรอเวลาให้ชาร์จแบต เหลือ8 วิแล้วค่อยเอา ให้ชาร์จแบตหน่อย
ยังอยู่ที่ 140.1
5 วิค่อยเอาก็ได้อ่ะ อ๋อเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ยังไม่ดังวะ ถ่ายรูปถ่ายรูป
หมดเวลาครับวัดครั้งที่1 101 dB
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยไป
ความถี่ที่ 70 เฮิรตซ์นะครับ
ผ่าน140แล้ว
เป็นสกอร์ในครั้งที่1นะครับสามารถใช้สิทธิ์ได้อีก1ครั้งนะครับ
โอเค เปลี่ยนความถี่ครับ ขอเฮิร์ตขึ้นอีก2 เฮิร์ต
พร้อมแล้วแจ้งเลยนะครับของบางพริกนะครับที่เปลี่ยนแอมนะครับ
เวลาเดินเอ๋
เพิ่มแลบสตาร์ทครับ
ก
139.1 dB
ลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิม
เลือกความถี่ 72 เฮิรตซ์
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ยังอย่าเพิ่งรอ10 วิค่อยเอาก็ได้ พอดยังพอดเอา
โอ้โหกระดิกขึ้นมานะครับ 139.5 ครับ
แสดงว่า 70ดีกว่า โอเคไม่เป็นไรพอแล้วอันแรกดีกว่าเนาะ โอเคครับ กลับบ้านนะ
จบที่เท่าไหร่ครับพี่ไก่
<laughs> รอบแรกนะครับ 136.4 นะ test tone ครับ
ความถี่ 74 เฮิรตซ์นะครับ
ครับ
มา
ครับ
เมื่อมีนานะครับ
นะ
พร้อมเวลาเดิน
136.4
ร้อยไปเดิมหน่อย
74 เฮิรตซ์ครับ
ขยับไปจุดหนึ่งนะครับ136
ให้มันพักบ้างก็ได้ โอเค
ไม่ขยับครับ จบที่ 136.5 นะครับ
รอบแรกกับรอบสองอันไหนครับ
ครับ
รอบสองมากกว่าเอาได้
สกอร์ที่ดีที่สุดนะครับคือครั้งที่2ครับ
<laughs>
136.5 ครับที่ 74 เฮิรตซ์
เพิ่มหนึ่งจุดเหรอ
1
เพิ่มมาอีก 0.1 ใช่ไหม
ใช่แล้ว
จุดหนึ่งนะครับ
ครับ
เราเก็บทุกจุดทศนิยมครับพี่ไก่ฮะ
ใช่ครับ
SPF ทางเอสโนนไอรอนฮอตและเสียงมงคลด้วยนะครับ กับปัญหาที่เกิดทั้ง 4 ทีมนะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับตัดจอใหญ่ออกนะครับ
ถึงใช่ไหม โอเค อย่าเพิ่งนะให้เวลาเดินก่อนนะ
โอเคครับเพิ่มแลบพร้อมครับ Open Modify Smileclub K1 ครับ
เวลาเดินเดินเลยครับ เวลาเดินเลย เดี๋ยวรอกันนะรอกันนะ
เพิ่มแลบพร้อมครับ
ไป
141.8 ครับ
รอชาร์จแบตก่อน รอชาร์จแบตนานๆเลย เหลือ8 วิค่อยเอา 6 5 13
141.8 นะครับ
10 9 8 เอา พอรอบเดียวคันเดียว
หมดเวลาครับครับเชิญครับ
โอเค เข้าใกล้ๆหน่อย
ชี้เลย
ชี้หน่อยชี้หน่อยชี้สกอร์หน่อย
ดีเยี่ยม โอเคครับ ถอยไป ถอยไปนะ โอเคครับ
141.8ครับ